โครงการให้ทุนการศึกษาของสโมสรโรตารี่หมากแข้ง
เด็กหญิงนชนา โสปันหริ เกรดเฉลี่ย 3.86 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านปากดง บ้านเลขที่ 143 หมู่ 4 ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ฐานะยากจน พ่อแม่ประกอบอาชีพรับจ้าง ซึ่งพ่อไม่สามารถทำงานหนักได้ เนื่องจากเคยประสบอุบัติเหตุ ผลการสำรวจมีพี่น้อง 3 คน ฐานะยากจน พ่อแม่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป รายได้วันละ 100-200 บาท พ่อไม่สามารถทำงานหนักได้ เนื่องจากประสบอุบัติเหตุรถชน น้องนุ่นเป็นเด็กดี เรียนเก่ง ใฝ่ฝันอยากเป็นครู บ้านเรือนไม่มีความมั่นคง ต้องกู้เงินนอกระบบมาถมดินเพื่อสร้างบ้าน และซื้อที่ดิน ในราคา 15,000 บาท ปลูกบ้านอาศัยอยู่ด้วยกัน